ก่อนที่จะจบคลิปผมจะบอกว่าข้าวหอมปทุมรอบเนี้ยรวงใหญ่ดูที่ใบธงครับ ดูครับ ใสสะอาดมากเลยครับเห็นไหม การเลี้ยงน้ำตลอดเวลาไม่ใช่เรื่องที่ดีครับ พามาชมหอมปทุมครับอายุ80วันนะครับก็อยู่ในช่วงของข้าวกัดหางปลาทูนั่นเองครับนี่เห็นไหมครับ กัดหางปลาทูดูแบบนี้ครับ ใบธงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับใบธง กัดหางปลาทู อีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับก็จะเริ่มทยอยออกรวงแล้วครับ นี่ครับ กัดหางปลาทูเป็นแบบนี้ครับนี่เห็นไหม อันนี้ สมบูรณ์กว่าใครเขาครับอันนี้เป็นระยะผ้าลามแล้วครับนี่ กำลังแทงรวงออกแล้วครับนี่เห็นไหมครับ กำลังจะแทงรวงออกแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะใบของหอมปทุมนี่ครับ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็น เรียว ยาวห่อครับนี่เห็นไหม ดูครับ มันจะห่อแบบนี้ นี่เหมือนตัววีครับ ดูสีใบครับสีใบโอเคเลยครับนี่เห็นไหมครับใส ไม่มีใบจุดนะครับนี่เห็นไหมใสแบบนี้เลยครับ นี่ครับหอมปทุม80วันนะครับ ก็อยู่ในช่วงของข้าวกัดหางปลาทูนั่นเอง นี่ครับลักษณะลำต้น หอมปทุมเนี่ยคือมันจะแตกต่างกับข้าวพันธุ์อื่นๆนิดนึงครับ เนาะ เวลาตั้งท้องนะครับหอมปทุมมันจะท้องยาว เห็นไหมครับ เนี่ยจากพื้นดินมาครับนี่ท้องมันจะยาว นี่เห็นไหมครับดูภาพรวม นี่ครับท้องมันจะยาวมันจะยาวกว่าเขา ลักษณะหอมปทุมเนาะท้องมันจะยาวครับ นี่ครับอยู่ในช่วงของกัดหางปลาทูประมาณ 80-81 วันครับ บริเวณนี้ก็ <laughs> โดนยาฆ่าหญ้าครับดูทรงกอนะใหญ่ปะ ใหญ่นะครับนี่บริเวณริมทรงกอใหญ่มากครับ นี่ครับใหญ่ นี่ให้ดู ทรงกอใหญ่ครับนี่ ทรงกอใช้ได้เลยครับนี่ครับ ลักษณะหอมปทุมเนาะอย่างที่ผมบอกครับ เวลามันต้องทองมันจะยาวครับ นี่เห็นไหมครับยาวมาก ยาวประมาณเท่าไหร่เนี่ย20 40ประมาณ 40-50 เซนได้เลยครับ เนี่ย มันยาวมากครับช่วงนี้เนาะ ก็ยังมั้งครับยังไม่ออกรวงเนาะ ถ้าเลี้ยงน้ำเยอะๆแบบนี้ครับจะออกรวงช้า นาดินทรายอ่ะที่ผมเลี้ยงน้ำครับเดี๋ยวมันแห้งบ่อยครับ81วันอ่ะคือมันออกทยอยออกแล้วครับ81วันเนี่ย82วันคือออกเยอะแล้วครับไม่เหมาะกับการฉีดยาแหละอันนี้80วันเพิ่งตั้งท้องเองครับช้า ผมคิดว่าน่าจะออกประมาณสัก83วัน84วันครับเพราะว่าเลี้ยงน้ำอ่ะเวลาที่เราเลี้ยงน้ำนะครับมันจะทำให้ข้าวอ่ะออกรวงช้าตั้งท้องช้าครับ เนาะ อันนี้คือจริงๆอ่ะน้ำมันไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกครับเห็นไหม อันนี้น้ำประมาณ15เซนได้ครับ10เซน15เซนอ่ะคือน้ำอ่ะดึงไม่เยอะแต่ฝนตกหนักหนักโคตรๆครับ แต่แม่ผมก็ไม่ปล่อยน้ำเลย <laughs> มีน้ำเท่าไหนก็เท่านั้นครับเดี๋ยวผมไปบอกแม่ผมครับ ไปบอกเขาแล้วผมก็จะปล่อยน้ำครับระบายน้ำออกมันเยอะเกินครับมันทำให้ข้าวออกช้าด้วยครับ การเลี้ยงน้ำตลอดเวลาไม่ใช่เรื่องที่ดีครับ ไม่ว่าฝนจะตกเยอะแล้วเราก็ไม่ปล่อยน้ำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ถูกครับเนาะ ข้าวเป็นพืช ที่ ทนน้ำท่วมขังได้เหมือนอ้อยครับ แต่ไม่ใช่พืชน้ำครับไม่จำเป็นต้องเลี้ยงน้ำเยอะขนาดนี้ครับ เนาะเดี๋ยวผมก็ไปปล่อยน้ำออกครับ ใครบอกว่าข้าวตั้งท้องต้องการน้ำ ผมบอกว่าจริงครับจริง แต่ไม่ได้ต้องการน้ำเยอะขนาดนี้ครับเอาน้ำแค่เฉาะแฉะพอครับ สูง5เซนก็ถือว่าเยอะแล้วนะ อันนี้คือเยอะมากครับเดี๋ยวปล่อยน้ำทิ้งครับไม่ต้องไปเสียดายครับหน้าฝน ฝนตกเรื่อยครับไม่ต้องไปเสียดาย นี่เห็นใบครับ ก็มีหนอนกินใบข้าวเนาะ หนอนห่อใบครับจะมีบ้างนะครับ จะไม่มีเลยก็ไม่ได้ครับมีบ้างครับนี่ ก็ข้าวก็ประมาณนี้ครับส่วนใหญ่อยู่ในช่วงกัดหางปลาทู กัดหางปลาทูครับนี่ ก็ข้าวส่วนใหญ่อยู่ในช่วงกัดหางปลาทูครับ โรคเป็นอะไรไหมไม่เป็นครับ เนี่ยเห็นไหม ส่วนใหญ่หนอน ห่อใบฉีดยาป้องกันครับก็ไม่มีตัวครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้ นี่เห็นไหม ผมพาดูใบข้าวครับ ใบข้าวผมก็รอบเนี้ยค่อนข้างโอเคเนาะดูครับดูที่ใบธงเวลาดูใบข้าวนะครับ ดูที่ใบธงครับ ดูครับ ใสสะอาดมากเลยครับเห็นไหม ใสสะอาดจนถึงแบบ สุดใบอ่ะ อันเนี้ยก็คือถ้าใบธง แล้วก็ใบล่างๆนะครับใสสะอาดไม่มีใบจุดนะ การที่มันจะเป็น โรคใบจุดนะครับมันจะน้อยลง เนาะก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ ปทุมนะครับช่วง80วัน ก็อยู่ในระยะกัดหางปลาทูนะครับก็มีผ่าหลามบ้างนะครับแบบนี้ครับ แต่ยังไม่ออกรวงนะครับ ซึ่งก็ออกรวงก็จริงๆมันก็จะเริ่มออกรวงประมาณ81-82วันเนี่ยออกแล้วครับ ถ้าไม่เลี้ยงน้ำแต่ถ้าเลี้ยงน้ำแบบเนี้ยก็จะไปประมาณสัก83-84วันเนาะ ก็เดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีนะครับช่วงที่ข้าวออกรวงเนาะว่าจะฉีดสารป้องกันในช่วงไหนครับอันนี้น่าจะเลื่อนครับจะนับวันไม่ได้แล้วอันนี้น่าจะเลื่อนครับ ก็มีประมาณนี้ก่อนครับข้าวหอมปทุมนะครับ ช่วง80วันเริ่มกัดหางปลาทูนะครับ ถ้าไม่เลี้ยงน้ำทำเปียกสลับแห้ง81-82วันก็ฉีดสารกำจัดโรคได้นะครับเนาะ อันนี้เลี้ยงน้ำนะครับมันก็ต้องเลื่อนเราก็ต้องเลื่อนฉีดไปเหมือนกันครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับหอมปทุม ภาพรวมก็เป็นประมาณนี้เนาะ คือกันครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อัปเดตระยะกัดหางปลาทูของข้าวหอมปทุมให้ฟังเนาะ ก็รวง ผมต้องบอกว่า ก่อนจบคลิปครับ ก่อนที่จะจบคลิปผมจะบอกว่าข้าวหอมปทุมรอบเนี้ยรวงใหญ่ รอดูครับรอดูได้เลยว่ารวงใหญ่ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวอัปเดตตอนออกรวงครับรวงมันจะดีขึ้นครับ จะสู้กับข้าวพันธุ์อะไรได้เนาะรอติดตามครับรอดูออกรวงเจอกันคลิปหน้าครับ